สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็มาอยู่ที่วัดป่าบ้านด่านเม็ก ตำบลสำราญ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ บ่ฮู้ว่ามาทางใด มาทางคำม่วง หลงเข้าป่ามา 9 กิโล มีแต่ป่าล้วนๆ ค่ะ ก็มาถึงคือเก่าค่ะท่านผู้ชมเนาะ วัดป่าบ้านด่านเม็ก ได้นำเงิน FC มาถวายผ่านเดือนสกาวค่ะ จากคุณนี่หยังยังบ่ฮู้ 10,000 บาท เป็นตัวแทนของ FC มาถวายเงินให้เพิ่น เพิ่นมีงานพิธีหล่อพระพุทธ โอ้โห เจ๊แดงได้มาหล่อพระ พิธีหล่อทองพระพุทธเจ้า ปางมหาจักรพรรดิทรงเครื่อง โอ้ย พอดีเลย ราศีเจ๊แดง ดวงเจ๊แดงให้หล่อพระ ให้ทำบุญกับพระเนาะค่ะ พระพุทธรูป สร้างพระพุทธรูป หล่อพระพุทธรูปอยู่หม่องใดต้องไปทำนะคะ ในวันเสาร์ที่ 23 มื้ออื่นค่ะ แต่เฮาก็มาก่อนบ่เป็นหยัง วันเสาร์ที่ 23 ไหว้เวลา 9 ไหว้พระรับศีล เริ่มพิธีบวงสรวง อ้าว เพิ่นมีงานบวงสรวง อ๋อ บวงสรวงแล้วก่อนสิหล่อเนาะ แล้วก็เวลา 10 โมง 9 นาที พิธีหล่อพระ พระพุทธเจ้าปางมหาจักรพรรดิ ขอเรียนเชิญผู้ศรัทธามีจิตกุศล ร่วมหล่อพระ เข้ามากะเจอพระสีวลีเนาะค่ะ เจ๊แดง โอ้ย มาแต่เส้นทางนี่ป่า ป่าคัก ทางขลุกขลักขลุกขลัก ต้องตอดรถคานรถมา 9 กิโลค่ะ เนาะ เบิ่งในงานพิธีเพิ่น พาเข้าไปชม แล้วสิลงหวยคนตระกูลแสนสุข สามโตนะคะ สามชุด สิมีชุดใดแน่ เดี๋ยวเจ๊แดงพาไปเบิ่ง เพิ่นหล่อพระ มื้อคืนนี่ฝัน ฝันว่าได้มาจั่งซี้ล่ะ ไปเจอก้องห้วยไร่ เฮ็ดผ้าป่ากำลังเต้นกำลังฟ้อน บัดนี้เขาเจ้าสิไปถวายเงิน ป๊าด ฝันเป็นจริงเลยค่ะ เนาะ ได้บุญหลาย เงินน่ะหลายหลาย เป็นหลายสิบล้านค่ะ เจ๊แดงได้หยอดไปนำเพิ่น 200 ใบแดงๆ หยอดใส่ตู้ ตู้แต่เพิ่นนับน่ะได้เป็นล้าน แต่ว่าอยู่ในตู้น่ะ หลายล้านค่ะ บ่ต่ำกว่า 5 ล้าน 10 ล้านเนาะ โอ้ เจ๊แดงทำบุญนำเพิ่น 200 หนึ่ง เพิ่นว่า ค่ะ เพิ่นสิหล่อองค์ใด พระอาจารย์ บ่รู้จักส่วนโตเด้อค่ะ วัดนี้กับพระอาจารย์นี่ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ บ้านหยังคะนี่
บ้านด่านเม็กครับ
ด่านเม็ก หมู่บ้านเฮาอยู่ทางใด
ทางทิศเหนือของวัด อยู่ทางทิศเหนือ
มาทางนี้ป่าเด้ บ่มีบ้านคน เจ๊แดงมาน่ะ
บ่
บ่อนอยู่ทางนี้บ่ ออกไปนี่เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย
ออกไปนี่เลี้ยว
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายครับ
แล้วก็เลี้ยวไปไสอีกบัดนี้
ตรงไปเลยครับ ประมาณ
ตรงไปเลย มีแต่ป่า
บ่
9 กิโลพุ้น ดั้นด้นมา
อ๋อ เพิ่นมาตั้งแต่ทางดงสวน
เออ มาดงสวนเลย
โอ้ ครับ
มาตาม GPS บัดนี้เฮา
เพราะว่ามันก็มีวัดอยู่วัดหนึ่ง
เห็นอยู่ เห็นวัดเทพนิมิตร
หมู่บ้านกันล้อมละแวก
นั่นแหละ
บ่ บ้านใหญ่ปานใด
ตัวนี้ 150 กว่าหลัง
โอ้ 150 ป๊าด เพิ่นคือจัดงานใหญ่แท้ เพิ่นสิหล่อพระอยู่ตรงใดนี่
นี่ครับ ตรงครับ กำ
โอ้ นี่บ่
พิมพ์อยู่
ตีพิมพ์ อ๋อ
เจ้าปางมหาจักรพรรดิทรงเครื่อง
โอ้ ค่ะ อันนี้หลวงปู่เทพโลกอุดรเนาะค่ะ อยู่ข้างๆ กันนี่ เห็นชัดบ่เนาะ แต่ว่าในโทรศัพท์คือบ่ชัด แนะนำเงิน FC เพิ่นถวายผ่านเดือนสกาวมา มาถวายปู่ เอาชาวบ้านก็เฮาก็ทำ เพิ่นได้หมอทางใดนี่ บ้านน้อยๆ หนึ่งคือจั่งได้หล่อพระ คือจั่งได้จัดงานใหญ่เนาะ
ครับผม
โอ้
หลวงปู่ทวดก็เพิ่งแล้ว
ใส่หลวงปู่ทวด
องค์หนึ่ง
โอ้ นะคะท่านผู้ชม อ้าว อีหยังก่อนเนี่ยเพิ่นเอิ้นฮะ ท้าวเวสสุวรรณบ่
ครับ แม่น แม่น
นะ ป๊าด ใส่พระอาจารย์เฮา
อาจารย์อยู่ ย่างเข้าไปทางศาลาพุ่นครับ
เพิ่นได้บอกเลขอยู่บ่คะนี่
ก็มีบอกอยู่ครับ
บ่
บ่ถึงนะบ่ได้เดียวเด้อ
ถืกบ่ เลขเพิ่นถืกบ่
บ่ ถืกแน่ล่ะครับ ผู้บอกผู้ถืกก็ถืก ผู้บ่ถืกก็บ่ถืก
ป๊าด ฝันเป็นจริงตัวนี้ บ่นึกบ่ฝันที่เดือนสกาว ตื่นขึ้นมาเดือนสกาว ชวนว่าสิมาถวายเงินให้ FC ผ่านเดือนสกาวว่าซั่น ป๊าด สาธุกับปู่ ทำพิธีบวงสรวงพร้อม เททองพร้อม บวงสรวงพร้อม ป๊าด พระอาจารย์รูปใดคะที่เพิ่น เดี๋ยว กุฏิพระอาจารย์รูปใดคะที่เพิ่นหล่อ กุฏิใดคะ
อาจารย์
กุฏินี่หรือกุฏิพุ้น มีหลายกุฏิเนาะ เห็นมันย่างกลับคืนเหรอ แม่นรูปนั่นบ่ คนละรูป อ๋อ ทางหลังก็มี ใส่ห้องน้ำ ใส่รองเท้า เจ๊แดงใส่รองเท้ามาผิด ว้าย มาร้านค้า เพิ่นฉันเพลอยู่ติ อ๋อ นั่นบ่ นั่งอยู่นั่นบ่ ค่ะ เดี๋ยวจั่งเข้าไปหาเพิ่นค่ะ
โดนมา
รอพระ
ก็ประมาณ
เที่ยงแล้ววะ
เที่ยงเนี่ย สาธุสาธุ
มา9 โมงได้กะมา9 โมงก็ได้
บ่อันบัดหานมันมีงานเรื่องนะ
แต่ว่ามันเริ่ม3 โมง 3 โมง 30 นาทีเริ่มล่ำเริ่มมันเข้าพิธีบวงสรวงไหว้พระรับศีลเข้าพิธีสุบวงสรวง ร่างองค์การเทวดา
แล้วก็10 โมง
5 โมง 59 นาทีก็ นั่งล่ำสามวงก็บ่แน่ปีกายนี่นั่งล่ำอุดรเขาเจ้าก็มาล่ำเอาบุญ
มีตัวเลขบ่ปู่
เขาเจ้ามี
มันก็มีแม่รับแม่
บวงสรวงยามใดถือเลขยามนั้นอยู่นี่
บ่
ตลอดใบประกอบโลนลงมาใส่หัวจับขึ้นมาเป็นตัวเลขเขาเจ้าไปซื้อ
หน้ามาอยู่ซั่นกันมีตัวเลข
มีตัวเลขนะตัวเลขมงคลถูกทุกปี
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าว่างก็มาถ้าเบิ่งแหน่สิว่างบ่23
เอาประกาศ
เดี๋ยวฟังเบิ่งกันนั่นจาก
เอานะคะ ก็มาถึง
ได้มาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม
พระอาจารย์แล้วนะคะเนาะที่วัดป่าด่านเม็กเนาะ
บ้านนั้นนี้
วัดป่าด่านเม็ก
วัด
วัดป่าบ้านนั้นนี้
อ๋อวัดป่าบ้านด่านเม็กเนาะ นั่นแหละค่ะกับ FC เพิ่นจากฝรั่งเศสนะคะเพิ่นได้บอกกับ พระอาจารย์ไว้เนาะแม่นบ่ ว่าจีเทพื้น นะคะว่าจีเทพื้น นะ ก็เล่น
กราบนมัสการอาจารย์นำกันค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นว่า เอของเพิ่นน่ะ เพิ่นตัดเพิ่นเบิดเพิ่นก็เลยติดต่อของพรพระรวย นะคะ ก็เลย ส่งไปให้อดีตสกาวเป็นสะพานบุญให้แทนเพราะว่า
สาธุ
เพิ่นว่าเอียงของพระรวยล่ะ แบบว่า มันสิคือคุยเท่งสิแหมเกิดขึ้นผิดสัจจะที่เพิ่นบอกแล้วสินะ อันนี้เขาก็บ่ฮู้เนาะ
จ้ะ
ก็เลยได้มาบอกอธิบายให้ปู่เข้าใจนำว่าการเพิ่นเบิดแล้วก็หลายๆอย่างเพิ่นยังว่าแต่ว่าเงินน่ะความอยู่แต่ว่าเพิ่นลืมโน่นลืมนี่นั่นจังซี่แหม
งานหลาย
เพิ่นบ่ได้เทศชาติแบบมานำมาจากฝรั่งเศสเพิ่นมาได้3 มื้อว่านี่
ก็เมื่อแล้วบ่
ยังเพิ่นก็ไปหนองคายเมื่อวาน
ผ่านทางใดก็ดีเบิดนั่นล่ะ
เพิ่นเพิ่นก็ฮวนอยู่แต่ว่าซึ่งจริงๆแล้วก็ได้ อยากให้เทศกาลธุระอันนี้หนูก็บ่ได้ฮู้ทั้งในเนาะ ก็เลยได้ว่าทำบุญนำปู่ เพิ่นว่าคันเทพื้นนี่ เพิ่นบอกน้ำป่วยมื้อนึงแม่นบ่แต่ว่าสิแล้วว่ามื้อนึงน่ะเพิ่นว่าค่ะ
จ้ะ เทพื้นเทพื้นอีหยัง
ยังเอาที่ว่าเพื่อที่เท
หาคิว
เทพื้นหาคิวอิหยังค่ะ
โอ้เทปูนนี่พระองค์พระนี่หาคิวหาคิวคือฐานเทไปแล้วครับ อาจารย์เอาเงินอาจารย์ใจ
ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 0928892568 จัดโปรลดราคาตอนนี้เพียง 1,100 บาทค่ะ โปรถึง 30 ธันวาเนาะค่ะ ธันวานี้เท่านั้นนะคะ แคลเซียม แล้วก็ยาสายตา ซื้อฝากพ่อแม่ฝากตาฝากยายในวันปีใหม่ได้ค่ะเนาะ เพราะว่าสบู่เจ๊แดงคนเดิมนะคะ ก็ฝากซื้อสินค้าอุดหนุนเจ๊แดงด้วย ติดตามเจ๊แดงทั้งสองช่องทางค่ะ ทางหน้าเพจ ทางหน้า YouTube หน้าเพจเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆ โปรไฟล์เดียวกันกับ YouTube เด้อค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเจ๊แดงจนจบ เบิ่งไปนำกันค่ะ วันที่ 23 นี้บวงสรวง บวงสรวงปีไหนออกปีนั้นค่ะท่านผู้ชมเนาะ บวงสรวงปีไหนเลขถูกปีนั้น ปู่เพิ่นบอกเนาะ ภูมิดีสถานที่ดีค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงไปมาแล้ว บางทีก็เจอเจ๊แดงในมื้ออื่นค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ